สวัสดีครับพบกับผมนเร Zanom Fishing นะครับ วันนี้ผมจะเอาทุ่นที่เซตไว้นะครับ มาทดสอบเหยื่อที่จะใช้ในการเกี่ยวตะขอวันนี้นะครับ ก็จะมี stick กับขนมปังที่เรากินกันทั่วไปนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาแว่นตาดีๆอยู่นะครับ แนะนำเลยเป็นแว่นตาโพลาไรซ์อย่างดีเลยนะครับ ตัดแสงได้ดีกัน ยู วี สี่ร้อย นะครับ เป็นแว่นกันลมนะครับ ใส่วิ่งใส่ออกกีฬา หรือกิจกรรมต่างๆก็ได้นะครับ ใครที่สนใจอยู่แวะไปดูได้นะครับ เซตแรกที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตของทุ่นลอยหรือทุ่นกระสือของเรานะครับ ส่วนวิธีปั้นเหยื่อหรือเกี่ยวตะขอนะครับ จะมีคลิปก่อนหน้านี้สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ อาการปลากินของเซตทุ่นลอยนะครับ สามารถมองได้ง่ายมากนะครับ เรามองไปแค่ทุ่นนะครับ เมื่อมีอาการปลาจะตอด ทำให้ทุ่นขยับนะครับ เมื่อปลากินทุ่นมันจะตอกลงไปนะครับ จากนั้นเราเซตฮุกหรือวัดได้เลย แนะนำการวัดปลานะครับ ให้กรอสายเอ็นให้ตึง จากนั้นค่อยวัดนะครับ ไม่งั้นตะขอของเราเนี่ยจะไม่สามารถเกี่ยวปากปลาได้เลย หรือเกี่ยวน้อยมากนะครับ อาจจะทำให้ปลาหลุด อีกหนึ่งวิธีก็คือปล่อยให้ปลาลากเหยื่อหรือตะขอของเราเนี่ยออกไปนะครับ จนสายตึงแล้วเราค่อยวัด อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้ปลาขึ้นมาชั่งนะครับ แนะนำสำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับ เวลาวัดปลาแล้วปลาวิ่งไปทางไหนก็ให้เดินตามปลานะครับ มิฉะนั้นจะทำให้สายเอ็นของเราเนี่ยไปพันกับน้าๆนักตกปลาท่านอื่นได้นะครับ เวลาเราเดินเย่อตามปลานะครับ ให้เราบอกน้าๆนักตกปลาไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ให้บอกท่านด้วยนะครับ เป็นมารยาทของเรานะครับที่ควรกระทำนะครับ ก่อนตกปลานะครับ ก็ให้เราซ้อมมือไว้นะครับ โยนเหยื่อไปประจำจุดเดิมๆนะครับ เพื่อให้ปลาเข้าฝูงนะครับ ก่อนแข่งปลาจะกินง่ายมากครับ แต่ถึงเวลาแข่งแล้วปลาจะเกิดอาการตกใจนะครับทำให้ปลากินยากขึ้นหรือเครียด ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ